แคมปิ้งไกด์ไลน์ EP นี้เรามีพามาตอกสมอกันที่ จุดกางเต็นท์แป้ซาวแคมป์ จุดกางเต็นท์ริมอ่างเก็บน้ำลำตะเพินในอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ที่นี่บรรยากาศดีมากๆ สถานที่สวยงาม วิวสวย และเงียบสงบ เหมาะกับการมาพักผ่อนกับธรรมชาติจริงๆเลยค่ะ ที่นี่มีการจัดแบ่งพื้นที่ไว้ให้เพื่อความเป็นส่วนตัว จึงสามารถจองล่วงหน้าและเลือกล็อกที่จะลงเต็นท์ได้เลยค่ะ ที่นี่มีจุดต่อปลั๊กไฟให้ใช้ มีห้องน้ำให้บริการ มีสัญญาณโทรศัพท์ AIS และ True แบบอ่อนๆ แต่มี Wi-Fi ให้ค่ะ ใครกำลังหาที่กางเต็นท์ริมอ่างเก็บน้ำลำตะเพิน สามารถมาตอกสมอกันได้ที่นี่เลยค่ะ